ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้อง วันนี้ไม่มีได้หมากับกามาเล่กับข้าวก้องพี่หลวงจงกับพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงแกงเลี่ยงเอ็ดปลวกกับ ยวบยวบเลยพี่น้องเล่ตะกับอายแล้วก็พี่หลวงจงตอดปลาตู่เข้มอ่าซอยหัวอ้อมดีปรีหัวเตรียมเลยใจก็บีบน้ำส้มนาวกับพี่น้องแล้วก็น้ำจุบกับเล่ตะ น้ำจุบพี่หลวงจงใจลูกเกลือพ่วงกับลูกเกลือแวงกันพี่น้องแล้วก็มาเล่ปักนอกก้องปีล่วงจงกับวันนี้ปีล่วงจงมีปักกูดกับปักกูดกลางกลอง หยอดอมพี่น้องเออแล้วก็โอ้ราป้ารดรดกับจากในรายเดี๋ยวเจยกาลูกเกลือรายกับแล้วก็ม่านตอกันเนียงราม่านกับแล้วก็มีตอเอี้ยวเอี้ยวพี่น้องเออดีว่าไม่กับไอ้ยังตะครับก็ไม่ต้องพูดไรหมากพี่น้องมากับกินข้าวกับปีล่วงว่าเดี๋ยวปีล่วงจงราดแกงก่อนนะครับไอ้ยาข้าวปูนปูนเลยพี่น้องเอ้ย ราดไปเลยครับ ลงเล่ที่กับว่ารสชาติมันปันปลื้มมั้ง บรรยากาศดีพี่น้องเออวันนี้ร่าแดดออกรังอิดลมปัดรุยรุยเลยเล่ตะกับ ลงเล่พี่น้อง อืมอืม หวานเลยครับพี่น้องยวบยวบพี่น้องเออ นั่งกินข้าวที่น้ำครับ อืมอืม เอ็ดปลวกพี่น้องปีละครั้งกับว่างอีได้กิน ต้องง่าเลยกับเวลาดูมันนั้นครับ อืม อืม บรรยากาศได้พี่น้อง อืมอืมกรึบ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 เลยครับ มันโตครับ มันโตใต้ก้นพี่น้อง อืมอืม อืมอืม ลงเลยปลาตูเกมมิดเลยครับ ตดกรอบเลยพี่น้อง อืม อืมอืม ลูกเกลือครับ ปอกก่อนพี่น้องเออ อืม ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ อืม ลูกโดดครับ อืม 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 เละปลาอิดครับพี่น้องเอ้ยเละตะครับ หัวงอมเลยกิดกัน อืม เป็ดได้แรงพี่น้องเอ้ย อืม ต่อครับพี่น้อง ต้องบันนี้เลยครับ อืม ได้อย่างนี้เนาะ อืม ลูกเกลือครับ โอ้ราป้าครับ เลตาพี่น้องอืม อืม อืม ต่อครับ อืม อืม ลูกโดดครับ แกนี่ก่อนนะครับพี่น้องวันนี้ครับผมวันนี้ครับ